สวัสดีค่ะ 同学问好สวัสดีผู้ปกครองและสวัสดีนักเรียนชั้นป .หก ทุกคนเลยนะคะ วันนี้ค่ะมาเจอกับเราซื้อมีน่าอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราซื้อจะให้นักเรียนได้ดูทั้งในหนังสือแบบเรียนและได้ทำหนังสือได้ได้ทำแบบฝึกหัดไปพร้อมกับเราซื้อด้วยนะคะ นักเรียนต้องตั้งใจดูคลิปเราซื้อดีๆนะคะ เดี๋ยวไม่งั้นจะทำแบบฝึกหัดไม่ได้นะคะอ่านักเรียนคะมาดูสไลด์แรกกันเลยนะคะ สไลด์แรกนะคะของเราจะออกเสียงว่าอะไรคะ快乐อะไรคะ快乐学汉语快乐学汉语汉语แปลว่าอะไรคะนักเรียน汉语แปลว่าภาษาจีนนะคะอา快乐学汉语แปลว่าสนุกสนานเรียนภาษาจีนนั่นเองค่ะอ่านักเรียนคะเรายังอยู่ในบทเดิมนะคะ ประเทศจีนมีฤดูกาลอะไรบ้างนะคะ ตอนนี้เรากำลังไล่ทำอ่าแบบฝึกหัดอยู่นะคะ中国有什么季节中国有什么季节อ่า季节แปลว่าอะไรคะ季节季节แปลว่าฤดูกาลนั่นเองนะคะอ่าทีนี้นะคะหนังสือของเรามีสองเล่มเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ใช้ทั้งสองเล่มเลยนะคะ ใช้ทั้งแบบเรียนและใช้ทั้งหนังสือแบบฝึกหัดเลยนะคะ ถ้าให้ถ้าใครยังไม่มีหนังสือนะคะ ไปหยิบหนังสือมาก่อนนะคะ เดี๋ยวไม่จะไม่เข้าใจนะคะ อ่าทีนี้นะคะ ถ้าคนมีหนังสือแล้วนะคะ มีหนังสืออยู่ในมือแล้วเปิดหนังสือแบบเรียนค่ะ ไปหน้าที่สิบแปดนะคะ หน้าที่สิบแปดอ่าดูเรื่องการขยายคำค่ะนักเรียนดูเรื่องการขยายคำนะคะอ่าเลขสิบแปดภาษาจีนออกเสียงว่ายังไงคะนักเรียนสิบแปด สิบกับแปด สิบคืออะไรคะ一二三四五六七八九十อ่า十เลขแปดคือปาสิบแปดก็จะเป็น十八นั่นเองนะคะ十八สิบแปดนะอ่าดูเรื่องการขยายคำก่อนนะคะ เดี๋ยวจะไปทำแบบฝึกหัดนะคะอ่านักเรียนดูดีๆนะคะ การขยายคำนักเรียนก็สามารถเอาไปใช้ประยุกต์อ่าใช้ในการแต่งประโยคได้นะคะอ่านักเรียนมันมีสามช่องนะคะเรียนดูช่องแรกก่อนนะคะ ที่ขึ้นต้นด้วยคำว่าจี้เจีย จี้เจียที่แปลว่าฤดูกาลนะคะอ่าดูช่องใหญ่ก่อนนะคะ มีสามช่องนะ ดูช่องใหญ่ช่องช่องใหญ่ก่อนนะคะอาจี้เจียนะคะ จะแปลว่าฤดูกาลฤดูกาลนะเขาให้คำนี้มาเป็นอ่าเป็นคำหลักนะคะ แล้วเราจะต้องเติมคำนี้เข้าไปค่ะ什么什么แปลว่าอะไรนะคะ什么季节ก็จะแปลว่าฤดูกาลอะไรนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ เขาเติมคำว่า喜欢喜欢แปลว่าชอบนะคะ กลายเป็น喜欢什么季节喜欢什么季节แปลว่าชอบฤดูกาลอะไรนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ เติมคำหน้าสุดนะคะคำว่าจุ้ยค่ะนักเรียน จุ้ยแปลว่าที่สุดนะคะ最喜欢什么季节最喜欢什么季节แปลว่าชอบฤดูกาลอะไรที่สุดนั่นเองนะคะ ส่วนประโยคสุดท้ายในช่องนี้นะคะ เขาเติมคำว่าหนีเข้ามาค่ะหนีแปลว่าอะไรคะคุณหรือว่าเธอใช่ไหมคะอ่ากลายเป็น你最喜欢什么季节你最喜欢什么季节แปลว่าเธอเนี่ยหรือว่าคุณนะคะชอบอะไรชอบฤดูกาลอะไรที่สุดนั่นเองนะคะ เป็นไงคะแค่มาจากคำว่าจี้เจียกลายเป็นประโยคที่สมบูรณ์มากที่สุดก็คือ你最喜欢什么季节นั่นเองนะคะนี่คือประโยคที่สมบูรณ์แล้วนะคะอ่าต่อไปค่ะนักเรียนดูอีกช่องหนึ่งนะคะ ช่องด้านบนนะคะเขาบอกว่ามีคำว่าชุนเทียนค่ะนักเรียนชุนเทียนแปลว่าฤดูใบไม้ผลิค่ะชุนเทียนนะคะฤดูใบไม้ผลิเขาให้คำนี้มาขึ้นต้นมาก่อนนะคะ แล้วเราจะเติมคำนี้เข้าไปค่ะในประโยคนะคะสีฮวนเมื่อกี้สีฮวนก็เจอแล้วนะคะ แปลว่าชอบนะคะ ประโยคนี้ก็คือสีฮวนชุนเทียนสีฮวนชุนเทียนแปลว่าชอบฤดูใบไม้ผลินั่นเองนะคะอ่าต่อไปค่ะเขาเติมคำว่าจุ้ยเข้ามานะคะ จุ้ยค่ะ แปลว่าที่สุดนะคะ กลายเป็นจุ้ยสีฮวนชุนเทียนจุ้ยสีฮวนชุนเทียนแปลว่าอะไรคะนักเรียน ชอบฤดูใบไม้ผลิที่สุดนะคะ สุดท้ายค่ะในช่องนี้นะคะ เติมคำว่าหวอที่เป็นประธานเข้ามานะคะ我最喜欢春天我最喜欢春天นะคะ ก็จะแปลว่าฉันชอบฤดูใบไม้ผลิที่สุดนั่นเองนะคะอ่าต่อไปค่ะดูอีกช่องหนึ่งนะคะ ช่องสุดท้ายนะคะคำว่าเร่อค่ะ เร่อแปลว่าอะไรคะนักเรียน เร่อเร่อแปลว่าร้อนนะคะ เร่อแปลว่าร้อนนะอ่าเขาเติมคำคำนี้เข้ามาค่ะเราซื้ออ่าเติมคำว่าเหินค่ะเหินแปลว่ามากนะคะเหินเร่อแปลว่าร้อนมากนะ ต่อไปค่ะเขาเติมคำนี้เข้ามาค่ะหน้าเหินเร่อนะคะเทียนชี่ค่ะนักเรียนเทียนชี่แปลว่าอากาศเทียนชี่เหินเร่ออากาศร้อนมากนั่นเองค่ะนักเรียนสามารถใส่คำแปลไว้ด้านหลังของประโยคได้นะคะ เพราะว่าในหนังสือไม่มีคำแปลไว้ให้นะคะ ต่อไปค่ะ สุดท้ายนะคะเสี่ยเทียนเทียนชี่เหินเร่อเสี่ยเทียนเทียนชี่เหินเร่อแปลว่าเสี่ยเทียนแปลว่าอะไรคะฤดูร้อนนะคะเสี่ยเทียนเทียนชี่เหินเร่อแปลว่าฤดูร้อนเนี่ยอากาศร้อนมากนั่นเองนะคะอันนี้คือประโยคที่สมบูรณ์มากที่สุดนะคะเสี่ยเทียนเทียนชี่เหินเร่อนะคะอ่าประโยคนี้ก็สามารถเอาไปพูดได้นะคะ อย่างเช่นเทียนชี่เหินเร่อ今天天气很热วันนี้อากาศร้อนมากนะคะอ่าถ้าวันไหนอากาศร้อนก็สามารถพูดประโยคภาษาจีนประโยคนี้ได้นะคะ อ่าทีนี้ค่ะนักเรียนได้รู้การขยายคำไปแล้วใช่ไหมคะนักเรียนก็สามารถไปประยุกต์ในการแต่งประโยคของตัวเองได้นะคะแค่นึกคำมาหนึ่งคำแล้วก็เติมส่วนต่างๆเข้าไปนะคะก็จะกลายเป็นประโยคที่สมบูรณ์นะคะอ่าทีนี้ค่ะนักเรียนค่ะนักเรียนเปิดหนังสือแบบฝึกหัดนะคะไปหน้าที่สิบเอ็ดนะคะเปิดหนังสือแบบฝึกหัดไปหน้าที่สิบเอ็ดและนักเรียนดูคำศัพท์ไปด้วยก็ได้นะคะคำศัพท์ในหนังสือแบบเรียนอยู่หน้าที่สิบหกค่ะ คำศัพท์หนังสือแบบเรียนอยู่หน้าที่สิบหกนะคะเปิดดูไปด้วยนะคะจะได้ทำแบบฝึกหัดพร้อมกับหนังสือนะคะ อ่าเปิดหนังสือแบบฝึกหัดนะคะหน้าที่สิบเอ็ดและเปิดหนังสือเรียนนะคะเรื่องของคำศัพท์หน้าที่สิบหกค่ะ อ่าเปิดสองเล่มแล้วนะคะอ่าถ้าสองเล่มแล้วไปดูพร้อมกันเลยค่ะเขาบอกว่าในแบบฝึกหัดนี้นะคะแบบฝึกหัดที่หกนะคะเขาบอกให้นักเรียนนะคะโยงเส้นจับคู่รูปภาพพร้อมทั้งแต่งประโยคค่ะ โยงโยงเส้นจับคู่รูปภาพนะคะเขาจะให้รูปภาพมานะนักเรียนมีสี่ข้อค่ะก็คือมีสี่รูปและมีสี่คำนะนักเรียนโยงเส้นนะคะแต่เดี๋ยวนักเรียนโยงไปพร้อมกับเราซื้อก็ได้ค่ะทีนี้นะคะหลังจากนักเรียนโยงเส้นเสร็จแล้วนะคะเขาจะให้นักเรียนเอาคำที่เขามีมาให้นะคะตั้งแต่คำแรกถึงคำที่สี่นะคะเอามาแต่งประโยคนะคะเดี๋ยวนักเรียนดูนะคะและนักเรียนเขียนตามเราซื้อได้เลยนะคะ อ่านักเรียนมาดูข้อแรกค่ะข้อแรกคำนี้นะคะเขาให้คำนี้มาค่ะคำว่าชุนเทียนชุนเทียนแปลว่าอะไรคะ ฤดูใบไม้ผลินะคะก็คือตอนนี้ฤดูใบไม้ผลิก็คือมีอ่าใบนะคะใบไม้เนี่ยกำลังอ่างอกเงยขึ้นมาใหม่นะคะฤดูใบไม้ผลินะคะชุนเทียนค่ะชุนเทียนก็จะชุนเทียนแปลว่าฤดูใบไม้ผลินะคะนักเรียนนักเรียน โยงไปที่รูปนี้นะคะเพราะว่าอันนี้เป็นตัวอย่างของเขาแล้วใช่ไหมคะอ่าเขาโยงมาให้แล้วนะคะต่อไปมาดูข้อที่สองค่ะ ข้อที่สองนะคะคำนี้อ่านว่าเซี่ยเทียนค่ะเซี่ยเทียนแปลว่าฤดูร้อนนะคะฤดูร้อนนักเรียนต้องโยงไปรูปไหนคะ รูปที่มีพระอาทิตย์และเด็กเหงื่อออกนั่นเองนะคะอ่าเสี่ยเทียนนะคะฤดูร้อนนักเรียนโยงไปได้เลยนะคะต่อไปค่ะข้อที่สามค่ะคำนี้ค่ะชิวเทียนชิวเทียนแปลว่าฤดูใบไม้ร่วงค่ะนักเรียนโยงไปหารูปนี้ได้เลยนะคะใบไม้กำลังร่วงหล่นลงมาจากบนต้นไม้นะคะต่อไปค่ะข้อที่สี่นะคะคำนี้อ่านว่าตงเทียนค่ะนักเรียน ตงเทียนนะคะแปลว่าฤดูหนาวค่ะบ้านเราไม่มีนะคะบ้านเรามีแต่ฤดูร้อนนะคะและก็ฤดูฝนนะอ่าตงเทียนนะคะฤดูหนาวนะคะก็โยงไปหาเด็กที่ใส่เสื้อโค้ทหนาๆนั่นเองนะคะก็ตัวสั่นอยู่ด้วยนะคะก็คืออากาศหนาวนั่นเองนะคะอ่านักเรียนได้โยงเส้นเสร็จแล้วนะคะโยงไปหารูปภาพเรียบร้อยแล้วนะคะสี่ข้อค่ะง่ายๆนะคะทีนี้ค่ะนักเรียนค่ะพร้อมแต่งประโยคไปพร้อมกับเราหรือยังคะ อ่าต้องเอาคำที่ที่เขาให้มาด้านบนนะคะสี่ข้อนะคะ เอามาแต่งประโยคนะคะ อ่าเราซื้อยกตัวอย่างประโยคอ่าตัวอย่างแรกก่อนนะคะ ตัวอย่างแรกเขาให้มาแล้วนะคะอ่าคำว่าชุนเทียนอ่าเอามาแต่งเป็นชุนเทียนเทียนชี่เหินเลี้ยงควาย ชุนเทียนเทียนชี่เหินเหลียงควายแปลว่าฤดูใบไม้ผลิอากาศเย็นสบายมากนะคะ ประโยคนี้แปลว่าอย่างนี้นะอ่าถ้ารูปก็เป็นรูปที่อ่าเด็กผู้หญิงกำลังถือไอติมกินอย่างสบายเลยนะคะ ต่อไปค่ะข้อที่สองอันนี้นักเรียนเขียนตามเราซื้อได้นะคะอ่าข้อที่สองเขาให้คำนี้มานะคะเสียเทียนค่ะ เอามาจากอ่าในที่เขาโยงจากรูปเมื่อกี้นะคะเสียเทียนนะคะแปลว่าฤดูร้อนนะคะ เราซื้อแต่งว่าเสียเทียนเทียนฉี่เหินเร่อเสียเทียนเทียนฉี่เหินเร่อแปลว่าฤดูร้อนอากาศร้อนมากนั่นเองนะคะสำหรับใครที่ไม่อยากจะเอาประโยคของเราซื้อที่เราซื้อแต่งให้นะคะ นักเรียนสามารถไปหาประโยคได้นะคะในบทเรียนนะคะ ในบทเรียนของเรานะคะ ก็ไปดูได้นะคะ ตั้งแต่หน้าที่สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้านะคะ เป็นประโยคนะคะ นักเรียนก็สามารถไปดูได้นะคะ ถ้าจะไม่เอาประโยคนี้ แต่ถ้านักเรียนเอาประโยคนี้ก็สามารถใส่ลงไปในหนังสือได้เลยนะคะ ในหนังสือแบบฝึกหัดได้เลยข้อที่สองค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อที่สามนะคะ เขาให้คำนี้มาค่ะ ชิวเทียนค่ะ ชิวเทียนแปลว่าฤดูใบไม้ร่วงนะคะ เราซื้อแต่งให้แล้วนะคะ คือประโยคที่ว่า我最喜欢秋天ค่ะ我最喜欢秋天แปลว่าฉันชอบฤดูใบไม้ร่วงที่สุดนะคะอ่านักเรียนก็สามารถเติมไปได้เลยนะคะ เขียนแค่ประโยคนะคะ ตัวประโยคภาษาจีนนะ ไม่ต้องเขียนคำแปลมาก็ได้นะคะ แต่ให้นักเรียนเข้าใจด้วยนะคะ ว่าแปลว่าอะไรนะคะ ต่อไปค่ะ สุดท้ายค่ะ เขาให้คำว่าตรงเทียนมาค่ะ ตรงเทียนนะคะอ่าเราเราซื้อแต่งไปแบบนี้นะคะ เขาชอบฤดูหนาวที่สุดนะคะ แต่เขาในที่นี้เป็นเขาที่เป็นผู้หญิงนะคะ他最喜欢冬天他最喜欢冬天แปลว่าเขาหรือว่าหล่อนนะคะ ชอบฤดูหนาวที่สุดนั่นเองนะคะ ประโยคนี้ง่าย ๆเลยนะคะ ไม่ยากนะคะ นักเรียนก็สามารถดูประโยคได้จากการขยายคำเมื่อกี้ที่เราซื้อได้อธิบายไปนะคะ นักเรียนก็แค่ยกหนึ่งคำขึ้นมาก็คือคำว่าตรงเทียนและเติมอะไรเข้าไปถึงจะเป็นประโยคที่สมบูรณ์นะคะอ่างานของเราซื้อก็มีแค่หนึ่งหน้าค่ะ หน้าที่สิบเอ็ดเมื่อกี้เลยที่นักเรียนทำนะคะ มันแบ่งเป็นสองส่วนนะ แบ่งอ่าให้โยงเส้นและให้แต่งประโยคอยู่ในหน้าเดียวกันแล้วนะคะ นักเรียนทำงานเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปมาให้เราซื้อด้วยนะคะ งานมีหน้าเดียวนะ แล้วมันมีรูปภาพนะคะ และตัวอักษรอ่าอักษรจีนที่ที่เป็นอ่า เป็นขาวดำนักเรียนก็สามารถตกแต่งได้เหมือนกันนะคะแต่นักเรียนโยงเส้นให้ถูกด้วยนะคะ และเขียนประโยคภาษาจีนให้สวยๆด้วยนะคะ ให้เราซื้ออ่านออกนะคะอ่า สำหรับวันนี้นะคะ งานของเราซื้อนี่ก็มีแค่หนึ่งหน้านะคะ แบบฝึกหัดที่หกหน้าที่สิบเอ็ดที่เราได้ทำไปเมื่อกี้พร้อมกันแล้วนะคะ ถ้าหากใครสงสัยเกี่ยวกับการทำแบบฝึกหัดเมื่อกี้นะคะ นักเรียนก็สามารถทักหาเราซื้อได้นะคะ ในไลน์ส่วนตัวนะ เดี๋ยวเราซื้อจะอธิบายให้ฟังนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ภาษาจีนของเราซื้อเนี่ยก็มีเพียงแค่นี้นะคะ ใจเจียนค่ะ